เอา สวัสดีครับ เอฟ ซี สอง ที Hero ครับ วันนี้เรามาดู Honda Smile หนึ่งร้อยสิบ ตอนแรกเราว่าจะขึ้นทำเครื่องทับขึ้นขึ้นตัวรถเลย แต่ปรากฏว่าเจ้าของบอกว่ามันไม่มันไม่มันไม่สุดนะครับ ก็คือต้องต้องรื้อเลย
เปลี่ยนทำใหม่เลย
นี่ ต้องรื้อใหม่หมดเลย เอาออกเหมือนจักรยานอะเอาล้อเอาชุดแฟริ่งเอาเบาะเอาถังน้ำมันเอาออกหมดอะ
เริ่มใหม่
ล้อก็ไม่มี ตอนนี้
เริ่มใหม่เลย
ช่างใหญ่ของเราก็กำลังขัดนะครับ เอาเศษฝุ่นเศษอะไรออกก่อน แล้วก็จะทำสีโครงใหม่ ก็คือเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยนะ อะไรไม่ดีก็เปลี่ยนเก็บออก
ทิ้งแม่งเลย
ครับ เพราะว่ารถคันนี้อายุก็อานามก็ค่อนข้างนาน แต่ข้อดีคือมันเป็นรถที่ใช้มาไม่ค่อยหนักนะครับ มันใช้มาไม่ค่อยหนัก ก็ก็มีข้อดีนะสำหรับ เอฟ ซี ต้องมาดูนะครับ วันนี้ก็มีการเขาเรียกว่า Restoration นะครับ ในเวอร์ชันของเวอร์ชันของประเทศไทยนะครับ Restoration of Thailand นะ Honda Smile หนึ่งร้อยสิบ นะเป็นรถ Family นะครับ เป็นรถครอบครัว สองจังหวะ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ของค่าย Honda นะช่างก็กำลังแปลงขัดขัดด้วยแปรงโลหะ
แปลงลวด
โลหะก็โลหะแหว่งๆนะครับ ตอนนี้ตามสภาพมันใช้อะไรอยู่ก็ใช้ไป ในยุคที่เศรษฐกิจตกสะเก็ดย่ำแย่นี้ก็ขนาดแปรงก็ไม่เป็นใจให้กับเรา
แบงกับเขียวโล้นไปแล้ว
ขัดไปก่อนอื่นก็ต้องเอาเศษดิน เศษดินที่มันปนกับน้ำมันนะครับ เพราะว่ารถออโต้ลูปเนี่ยจะมีจุดบางจุดที่น้ำมันออโต้ลูปมันผสมกับ
รั่ว
ดินนะครับเช่นตรงนี้ แต่มันก็มีข้อดีนะครับ ผมจะบอกให้
มันไม่เป็นสนิม
ครับ ตรงนี้มันจะไม่ผุนะครับเนี่ยข้อดีของมันคือมันจะไม่ผุนะครับ ถึงผ่านกาลเวลาขนาดไหนมันก็จะไม่ผุ มันก็จะดูเงาแบบนี้เสมอ เพราะว่าน้ำมันจะมีลักษณะคุณสมบัติพิเศษก็คือเคลือบป้องกันสนิมนั่นเองนะ
เฮ้ย
ถ้าเราเรียนในวิชาการงานหรือวิชาอะไรที่เกี่ยวกับเกษตรนะเขาบอกว่าเวลาใช้พวกจอบพวกเสียมเสร็จนะครับ ล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้งชโลมน้ำมันนะ
สวย
อยู่นานแน่นะครับ
โอ้
ยังใช้ได้อยู่ความรู้แบบนี้ ตอนนี้ก็ขัดขัดไป
ดับถูถู
ครับ ขัดฝุ่นไป เราก็ดูไปเพลินๆครับ
อืมโอ้
หลักการทำสี บางคนรวยๆหน่อยก็อาจจะซื้อเบนซินมาล้างเลยนะครับ <laughs> แต่บอกเลยว่าไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ ทำได้นะครับสำหรับคันที่แบบออโต้ลูปมันเยิ้มๆมากๆครับเราแต่เราก็ขัดฝุ่นไว้ออก แล้วก็เอาฝุ่นออกก่อนให้มากที่สุดแล้วกัน
ใช่ครับ
ครับ เอาเศษฝุ่นเศษอะไรออกให้มากที่สุด เดี๋ยวน้ำมันค่อยตามนะครับ
ล้างออกครับ
เพราะว่าคราบน้ำมันเนี่ย มันจะมีปัญหาตอนลงสีนะครับ ถ้าผิวไม่สะอาดจริงครับ มันจะมีปัญหาตอนนั้นนะ ต้องล้างออกเนาะ ช่างเนาะ ครับ ต้องล้างออกอยู่ดี
พ่นไม่ติด
ครับ มันสีไม่ติดนะครับ ผิวที่ไม่
คราบมัน
ถ้ามีคราบไขมันนะครับ มันจะไม่ติดนะ ตามนั้นครับ ค่อยๆขัด หรือใครมีงบนะครับ ก็ ยิงทรายทั้งโครงเลยก็ได้ครับ
ตาย
ครับ ใช้ทรายยิงใส่ปืนลมแรงสูงยิงนะครับ ยิงเอาเศษสนิมออกหรือเศษสีเก่าๆออกนะครับ
ออกหมดเลยครับ
ครับ เกลี้ยงนะครับ เกลี้ยง เศษสนิมก็ไม่เหลือ แต่ถ้าโครงมันผุมากก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะมันจะก่อนไปเลยใช่ไหมครับ
วันบางเลย
เพราะเหล็กมันจะเนื้อเหล็กมันจะบางสึกลงไปเลย อันนี้ก็เราก็ไม่แนะนำให้ทำอีกนะ เราควรจะถ้าเป็นผุขนาดนั้นเราควรไปเก็บให้ช่างให้ช่างครับปะผุครับใช่ใช่ใช่ให้ช่างปะผุเก็บเก็บงานเลยเลยครับ ขนาดนั้นมันต้องมันต้องเก็บใหม่นะครับ เพราะบางจุดมันผุมันมีผลต่อการขับขี่นะครับ ตัวถังเออขออภัยครับ ตัวโครงรถเนี่ย ถ้ามันผุนะมันส่งผลครับ อาจจะทำให้การขับขี่นั้นเกิดความอันตรายต่อชีวิตเราได้นะไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับเพราะว่าวิศวะเนี่ยออกแบบมาอย่างดีนะครับ
ไปขาดครึ่งนี้
ตัวโครงผมบอกไว้เลย ออกแบบรับน้ำหนักมาอย่างดี ทนได้แน่นอน แต่ถ้าจุดใดจุดหนึ่งผุนะครับ อาจจะส่งผล ขัดต่อขัดต่อ
เฮ้ยหกโมงแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับ อากาศหน้าร้อนก็อย่างนี้แหละ
แล้ว
ค่ำช้าดูหลายๆมุมอ้าวอันนี้คือเลขตัวถังนะครับ นี่คือรหัสตัวถังให้ดูเลยนะครับ บางคนเอ้ยบอกว่าเลขตัวถังเนี่ย นี่นะครับ มันเป็นสนิมสนิมเนี่ย มันจะหายไปได้หรือเปล่าคำตอบหายไปได้ไหมครับ เลขตัวถังเมื่อผ่านไปเวลานานๆ
บ่หาย
ไม่หายใช่ไหมครับ แต่แต่บางคันตอกมาไม่ไม่ลึกนะครับ อาจจะจางนะครับ
อืม
สำหรับบางคันนะครับ เลขเฟรมหรือเลขอันเนี้ยเลขเฟรมเนี่ย
ตกไม่เหมือนกัน
เลขเครื่องไม่เท่าไหร่นะครับเลข
แต่ละรุ่น
ครับ เลขเครื่องเนี่ย มันเป็นพื้นผิวมันเป็นอลูมิเนียมมันตอกได้ลึกอยู่ แต่แต่โลหะเฟรมเนี่ย บางครั้งมันผุมันจางหรือตอกมาไม่ดีมันลางนะครับ
อืม
มันจะส่งผลในการซื้อขายหรือโอนเปลี่ยนมือนะครับ เนี่ยมันจะเกิดปัญหาเลย ดังนั้นเวลาซื้อรถมือสองนะครับ เช็คให้ดี เลขไม่ควรจางมากนะอันนี้ให้รู้กันไว้ดูสภาพเบ้าลูกปืนคอนะครับค่อนข้าง โอ้โหเก่านะครับ เก่ามาก
เรียนไหม
สนิมนะมันสวย ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ชุดพวกนี้นี่เห็นไหมครับ ชุดพวกนี้ก็คือ fairing fairing มันมันครอบอยู่นะครับ มันครอบอยู่ แล้วเราก็ไม่เห็นว่ามันผ่านอะไรมาบ้าง อายุผ่านไปมันก็สนิมเป็นเรื่องปกติ
ฮะ
โอเค
อันนั้นมา
เอาวันนี้
อะไร
ขณะนี้นะครับมี
เนี่ยสองละ
เหลืออีกสองร้อย
ช่างมาแวะเอา
สองห้า
อะไรครับ
ว่าดิอันนี้
อกไก่ครับ
ห้าร้อย
กับโครงเบาะแบนครับ
สามร้อย
โอเคสาม
อ้าว ตกลงกันจบเรียบร้อย
เอาฟ้าดิเอาไป
ฮะ
ไม่แพงครับ เราปล่อยไม่แพงครับ
ฝาตัวไหนครับ
แต่เหลือเปล่าตรงนี้
บ่ยังอันนั้นเดี๋ยวไปเคลียร์เพราะอันนี้
อาทิตย์นี้ก็เป็นตะยัน
ก่อนจบคลิปนะครับ ดูอะไร ประกอบก่อน สวิงอาร์มผุๆนะครับ
จอยไม่เจ็บกันเลยพี่ จอย
แฮนด์นะครับ แล้วก็ ล้อหลังนะครับไอ้บางคนว่าไอ้มือลิงอะไรครับ เป็นของพอร์ตนะครับ มือลิงเป็นอลูมิเนียมสี ไดสีน้ำเงินมา อะไรแต่งยุคสองพันนะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไม่ค่อยทน ตามนั้นครับบางโคน คันนี้ข้อดีก็คือ แฟริ่งเดิมๆครับครบทั้งครบทั้งคันครับข้อดีก็ดีก็ก็คือดีอยู่แท้ๆเลยแห้งๆยังไม่ทำสีนะสภาพก็สวยดี โอเคครับจบแล้วครับสำหรับการ
ใส่ทำไงกับป๋องเขียวไว้ผม
ปั้นสมายครับ อี พี แรกผ่านไปได้ด้วยดีไปแล้วครับ
ใส่ทำไงกับป๋องเขียววะ
สวัสดีครับ